นะครับวันนี้มาเจอกับพ่อครัวหัวป่า Channel นะครับ เราอยู่กับพี่แน็ก นี่ครับช่างศักดิ์ เดี๋ยวเราจะออกทริปกันวันนี้เราจะไปขึ้นดอยกับ Forza โอ้โหรุ่นพี่ใหญ่ รถก็ยังสวยเหมือนเดิมครับ แน็ก
แป๊บนึงนะแป๊บนึงตั้งกล้องแป๊บนึง
โอ้ ขึ้นดิขึ้นดิ
ไม่ได้ถ่ายนะ ไม่ได้ถ่ายนะ
โอ้โหนี่ร้านพี่เขาไม่มีแมวด้วย แมวนี่น่ารักอะ ไอตัวนี้น่ารัก นี่ เดี๋ยวเราไปดอยไหนครับเดี๋ยวมาชมกันครับ โอ้รถสวยมากเลยดู เนี่ยครับ พร้อมที่จะออกแล้ว เดี๋ยวเรา ไปขึ้นดอยกันครับ ใหญ่มากเลย แสนกว่าบาท ฮะ
ยูทูบเบอร์
ไปเลย
กูแท็กเลยว่ะ กูแท็กข้างหลังเลย
ไปเลย ตอนนี้เราก็มาถึง ครึ่งทางแล้วนะครับนี่ครับทางเข้า นะครับ มันจะมีหัวฝายตรงนู้นนะครับ อันนี้ เป็นเขื่อนนะครับ โอ้สวยครับข้างทาง ให้ชมวิวกันนะครับ กับการออกทริป เจ้ายามาฮ่า Nmax ครับ ครับ สวย ไปเราจะลงไปที่ฝายน้ำลึกแล้วนะครับ ไปแล้วครับ เราจะผ่านไหมครับโอ้โหนี่คนเยอะแยะเลย เราลงไปเข้าก่อนแล้วมันลื่นตรงนี้ครับโอ้ อะลงไปดู นี่ต้องค่อยๆลงครับ น้ำมันลื่นโอ้โอ้ โอ้ ครับ นี่กลับมาเล่นน้ำกัน โอ้ ไปแล้วครับโอ้ โอ้ขึ้นได้ครับ โอ้ยเกือบครับ เกือบล้ม ฮะ อ๋อ ต่อดอยกันนะครับ ทางแล้ว ทางอาจจะลาดชันนิดนึงครับ นี่บ้านแม่มอน เปิดขึ้นครับ บ้านดอยช้างห้วยซ่านอาคา มาละโอ้ มาไปครับ ก็ ดอยสูงมากเลย โอ้ หนาวมากเลยครับ ดูวิวครับ วิวสวยนะครับเนี่ย ตอนนี้เรามาครึ่งทางขึ้นดอยช้างแล้วครับ กับเจ้าNmaxลาดชันมาก น้ำตกห้วยชมพู โอ้โห ครับเยอะ สวยงามมากครับสองฝั่งครับ มีหมอกครับ ประมาณ สักประมาณแล้วครับ มากมาก ก็ประมาณง่ายครับ ทางเที่ยวมากเลยครับ ที่ครอบครัวมาเที่ยวดีครับกันนะ เราต้องดูครับที่เราเคยขึ้นมา โรงเรียนบ้านดอยช้าง ตอนนี้เราก็มาถึง ดอยช้างแล้วครับ กับทริป Forza 350 กับ Nmax ครับ นี่ คู่กันเลยครับ
คลิปมึงได้ตังค์แบ่งตังค์กูบ้างนะ
โอ้นี่บรรยากาศ
ติดตามนะครับเพื่อนที่อยู่นะครับติดตามได้
บนดอยฮะ
YouTube นะครับ ที่ช่องอะไรนะบอกแฟนๆหน่อย
พ่อครัวหัวปลาพาทำพาเที่ยว โอ้ตอนนี้เรามา ถึง ครึ่งๆแล้วครับ เดี๋ยวต้องพาไปชม บรรยากาศ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ Jadae เฮานะครับ Jadae เฮา นี่ครับบรรยากาศโดยรอบ มีที่พักด้วยครับเป็นเต็นท์ครับเนี่ยให้เช่านอนพักนะฮะ เป็นหลังเป็นหลังครับ สำหรับผู้ที่ จะมานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในครับ นี่ มีเตาถ่าน บรรยากาศก็โอเคนะครับเนี่ยบนดอย โอ้โหสวย เดี๋ยวจะเข้าไปเนี่ยครับข้างในครับ นี่ให้ดูโหข้างล่างก็มีปลูกผักเลยครับ ภูเขาต้นไม้นะครับดู คนก็มาเที่ยวเยอะครับดู เดี๋ยวเราจะ ไปดูบรรยากาศภายในกันครับ ว่า เป็นยังไงบ้างครับดู หลังโตมาก เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันครับ มีชั้นสองชั้นสองครับ เดินขึ้นไป โอ้โห บรรยากาศจะเป็น ประมาณนี้ ไปไหนแล้ววะ คนเยอะมาก ใส่มันตา ดู อยู่ด้านล่างครับ โอเคนี่อาหารนะครับ เรามาทาน ข้าว กันนะครับ ผัดรากชู คนเยอะมากดู เยอะมากนะครับคน ตอนนี้เราก็ได้มา ถึง เป้าหมาย ที่เรา แล้วครับ เดี๋ยวเราจะไป ไหนกันต่อ เดี๋ยว ไปชมกันครับ เก็บกุญแจไว้ในนี้ครับ สตาร์ทรถก่อน เรียบร้อย น้ำมันเราก็ยังเต็มถังอยู่ครับ ถอยรถออกก่อน นี่นะครับ โอ้โห วิวสวยมาก ด้านล่างเป็นแต่ภูเขาครับ ดู ได้นะครับวิว ครับเรามา จอดพักรถกันครับ มีเพื่อนแน็กเรา แน็กอุดหนุนดิ ซื้อเลย โอ้ มีของขายด้วยครับที่นี่ โอ้ โลละ20อันนี้มันอะไรไม่รู้นะ เผือกขิง อาหารปลาของปลา มีข้าว นี่อะไรไม่รู้นะ
ถั่วดาวอินคา
อ๋อได้ครับ
มีถั่วดาวอินคา มีเค้กกูดเบอร์รี่
อันนี้อะไรครับเนี่ย
หวาน อันนี้เค้กกูดเบอร์รี่
อ๋อตะไดนะครับ
กล่องละ40ค่ะ
มันหวานๆหรือว่าเปรี้ยว
หวานเปรี้ยวเปรี้ยวหวานค่ะ
ๆอ๋อ อ๋อ นี่หน่วยมันเป็นจี ที่เขาแพ็คเนาะ หวานๆเปรี้ยวๆ40มีซื้อไหม กูดเบอร์รี่ นี่ครับ ชิมให้ดู เม็ดมันเป็นแบบนี้ อร่อย ซื้อไป1แพ็ค เดี๋ยวเดินทางต่อ เจ หวานนะ โอเค เดี๋ยวเรา เดินทางต่อตอนนี้ทริปเราก็มาอยู่ถึง ครึ่งทางเขื่อนแม่สรวยแล้วนะครับ นี่ พี่แน็กของเรา ชูดิวละ <laughs> ว่าพิชิต เขื่อน นี่ครับออกทริปกันครับ กับ Forza 350โอ้โหสวยมากเลยพอติดสติกเกอร์ นี่ครับ จุดชมวิวเขื่อนแม่สรวยครับอันนี้เป็นทริปครั้งที่2ที่มาแล้วครับ ข้างล่างนู้นโอ้โห มี สถานที่ให้เที่ยวนะครับ วิวก็สวยงามมากเลย โอ้ เนี่ยครับ
ที่ฝนออยนิดหน่อยว่ะมึงอ่ะคนอ่ะ
ภูเขา ตอนนี้เราก็ถึง เขื่อนแม่สรวยแล้วนะครับทริปของเรา จอดพัก ที่เขื่อนแม่สรวยนี่ครับมันจะเป็น ร้านทานอาหารนะครับ ภูน้ำสวย ตอนนี้ เขื่อนของเราก็ รู้สึกจะ ปรับปรุงซ่อมแล้วครับเนี่ยมีรถมีอะไรนะ ข้างล่างก็จะเป็น ที่เขื่อนลงนู้นเป็นสะพาน มันจะมีอ่าง เก็บน้ำแม่สวยด้วยครับ น้ำลงฮะน้ำแห้ง กว้างมากครับเขื่อน น้ำลดด้วยฮะ น้ำแห้งครับ ดูนี่นะครับสันเขื่อน เขากำลังปรับปรุงซ่อมอยู่ครับ ยอด ยอดเน็ตบูเลยก็บ่ะ อ๋อวันนี้ เน็ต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 
ถ้าเปิดให้เจ้าคีได้ไหนอย่าหมอนก็ต้อง ตั้งกล้อง